ไปเขาจะไปปั่นเทรนกันเนาะเดี๋ยวเราจะแบบว่าไม่ได้ปั่นเทรนมาดูเรากันอย่างเดียว เราจะคุยกันแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้วันตอนสุดท้ายแล้ว เป็นไงบ้าง
เศร้า ก็ รู้สึกว่า มันยาวนานเหมือนกันเลยมันเหมือนเป็นการเดินทางที่ยาวนานแล้วตอนนี้ก็เหมือนใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว
ใช
อืมก็ห่วังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะอุ้ยวันนี้เหมือน on worldwide ครั้งแรกปะ
ใช่ใช่เหมือนเหมือนจะจบนะครับ ครบสิบหกตอนแล้วก็จะ worldwide เลยที่ได้ข่าวมานะ
อืม
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราไลฟ์กันจนถึง
ปะ
ประมาณ สี่ทุ่มสิบนิดๆสี่ทุ่มสิบเอ็ดประมาณนั้นเนาะ
ได้นาที
อ่า
ก็ใครได้มาดูเราตอนนี้ก็ถือว่าแบบเป็น special time มากๆ
ใช่ จริงๆเราเราอยากไปดูด้วยกันหลายรอบมากเนาะแต่ว่าเราไม่ได้ไปดูด้วยกันเพราะว่าเป็นช่วงสถานการณ์ด้วยก็เลยไม่ได้ไปดู
ใช่แล้วนี่ก็กักตัวอยู่ นี่ก็เลยไลน์ไปหาแบบชี้ให้นินก็คือผู้จัดการวงบอกว่าขอไลฟ์ห้านาทีนะคะตอนจบแล้ว
ใช่ขออนุญาต
เดี๋ยวนะ
ไปนะครับผม
<laughs> ได้ได้ได้สบายสบายมาก
spoil ตอนจบไหม spoil ตอนจบไหมวันนี้มีอะไรบ้าง
บอกเลย เตนี่คือโดนเผาหรือเปล่าแอบกลัวเหมือนกันเนี่ยเวอร์ว่าเวอร์ว่า
ใช่ แล้วผมเห็นแบบใน ทู ซี เจ เมื่อกี้ครับ ผมไปเล่นเทรนมาแล้วเห็นแบบเป็นวิดีโอ ผมจำได้ว่าคุณอ่ะยังดื้อเล่นไฟอยู่เลยนะวิดีโอนั้นเมื่อกี้ แล้วผมก็การไฟผมจำได้
ที่ฉัน
ยังจำได้ว่ายังทำท่าแบบว่าไฟเดี๋ยวไฟมันลุกเดี๋ยวไฟมันลุกอยู่เลย
ที่ฉันลง
ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้น
อืม ซีนนั้นเป็นซีนที่เราร้อนมากๆแล้วเกิดอุบัติเหตุกันด้วยก็อาจจะมีเบื้องหลัง เขาน่าจะมีถ่ายอยู่นะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจะบอกซีเจไม่ให้ปล่อยเดี๋ยวแม่แม่คุณเป็นห่วง
อ่ะเออเออใช่ใช่
ใช่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแม่แม่คุณเป็นห่วง
อ่ะ อันยอง
เพราะว่าคุณปลอดภัยดีไงเดี๋ยวแม่แม่คุณเป็นห่วงเนโกะเนโกะลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่เซนเหรอสวัสดี
สวัสดีครับเนโกะ
แฟน ก็ส่งท้ายไหมส่งท้ายไหมใกล้ ใกล้จะสี่ทุ่มสิบแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ส่งท้ายเลยดี
ส่ง
เมื่อกี้ นะฮะ เมื่อกี้เขาบอกว่า เราจะร่วมงานอีกหรือเปล่าไม่ร่วมงานเดี๋ยวชวนกันไปกินหมูกระทะนะฮะ
ได้เลยดิว
ใช่ดิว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 สมาชิกร่วมวงหมูกระทะเราอยู่ในไลฟ์ด้วยนะ <laughs> น่าจะรู้ตัวแล้วว่าเป็นใคร
จริงเหรอ ไหนไหน
<laughs> คุณพี่ของพวกเรา
ไม่เห็นอะ
เมื่อกี้เห็นเข้ามาเห็นเข้ามา นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปกิน
จริงเหรอ
ชวนกันไปกินชวนกันไปกินเดี๋ยวเผื่อว่างตรงกันเนาะไม่มีงานว่าชวนกันไปหาอะไรทานอร่อยอร่อยสายกินทั้งนั้นเลย
ได้ครับอ่ะส่งท้ายอีกสองนาที
นะครับผม ส่งท้ายส่งท้ายสนุกแน่นอน spoil เล็กๆแล้วกันว่าเมื่อกี้ผมไป spoil ใน Clubhouse มาแล้วเนาะ
อืม
เอ่อ เราบูเราบูกันเดือดเนาะบูสุดท้ายเราเราถ่ายกันสี่ซีนเองวันเดียวซึ่งปกติเราถ่ายกัน
อืม
เกือบยี่สิบซีนเลยต่อวันเนาะสิบสิบกว่าซีนอะไรเงี้ยเกือบยี่สิบซีนได้ต่อวันมันจะพิเศษมากเพราะมันจะเป็นบูที่ เป็นบูที่เดือดที่สุดตั้งแต่พวกเราเคยบูกันมา
เราถ่ายสี่วันกับ location นี้ค่ะ
ใช่ครับเราถ่าย ก็คือ ทาง อี พี เนี้ยครับ ที่อยู่ใน อยู่ในช่วงบูสุดท้ายทั้งหมดนะครับเราถ่ายกันสี่วันนะครับอยากให้ทุกคนได้ดู ใช่
เต็มที่และก็เข้มข้นแน่นอนค่ะตอนสุดท้ายแล้วก็
แน่นอนครับ
ด้วยนะคะ
สนุกแน่นอนครับผมฝากถึงทุกๆคนด้วยใครที่แบบเผื่ออินเตอร์ยังไม่ดูใช่ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย ไม่แน่ใจว่าวันนี้หรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะได้ดูกันสิบหกตอนเต็มนะครับผมแบบจุใจเลยเนาะที่ต่างประเทศเองนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมีเป็นเพลงต่างประเทศด้วยนะครับรักให้ถึงที่สุดของประเทศอื่นๆเราติดตามกันมีเพลงอะไรบ้างนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วย เนาะ
ใช่เลยค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณ Saint ค่ะ
ครับ ไม่ผมอ่ะผมรู้ว่าแม่แม่คุณอยากคุยกับคุณไงแล้วแบบว่าคุณอยากทวิตแต่คุณทวิตคุณไม่มีทวิตเตอร์ใช่ไหมไม่ได้เป็นออนทวิตเตียนแล้ว ก็เลยก็เลยโทรไปหาว่าเอ้ยเรามาไลฟ์กันดีกว่าจะได้แบบว่าคุยกับแม่แม่เป็นตอนสุดท้ายผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากคุย
มีแอคหลุม
เนาะ จริงๆจริงๆต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ติดตามซีรีส์เรื่อง Let Fight Ghost คู่ไฟไฟผีของเราหรือคู่ไฟไฟฝีของพวกเราสองคนนี่แหละนะฮะ <laughs> มาตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พีสุดท้ายเลยวันนี้วันสุดท้ายตอนจบแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณทั้งคุณออนเองนะครับผมที่เป็น
ใช่ค่ะ
partner ที่ดีของ Saint มาตลอดเลยนะครับผมชาว Move On เองด้วยแฟนคลับของคุณออนน่ารักทุกคนมากมีโอกาสได้เจอเจอเหมือนกันเคยแบบไปเดินเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเจอแฟนคลับคุณด้วยนะน่ารักมาก
จริงเหรอ
จริงๆจริงๆจริงๆน่ารักมากนะครับต้องขอบคุณแฟนคลับคุณทุกคนจริงๆนี่ต้องขอบคุณที่สำคัญ ทู ซี เจ Creation ด้วยพี่โขมเองเนาะ ทีมโขมก้องเกียรติโปรดักชั่นทั้งหมดนะครับนี่ทาง ทู ซี เจ ทุกๆคนเลยนะครับผมที่ให้เราสองคนได้มา represent Let Fight Ghost คู่ไฟไฟผี เนาะ
เย้
เย่
<laughs> ใช่ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณกันด้วยนะคะยินดีที่ได้
ครับ โอ้ยินดีครับ
ได้ร่วมงานกัน สองปีแล้วปะ
ใช่เกือบสองปีเนาะ
ตั้งแต่ รีทูครั้งนู้น
อืมใช่เรารู้จักกันมาเกือบสองปีละ
เย้แล้วก็แบบถามแม่ไม่มึงเออทุกคนนะคะที่ให้การต้อนรับอย่างก็แบบคอยสนับสนุนทุกอย่างนะคะ
นะ ได้ครับ
ขอบคุณ
โอเค
ที่เลือกเราสองคนมาโดยที่ไม่ได้ cast เลยคือจิ้มมาเลยก็แบบค่อนข้างไว้ใจเรามากๆที่ให้แบก
ใช่ครับ ใช่ครับ เชื่อว่าเป็น ใช่ใช่ ผมกำลังจะบอกว่าเสียงของคุณออนขาดขาดหายหาย
จริงเหรอ อันนี้
ใช่
โอ้
โอเค โอเค น่าจะดีแล้ว ได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปไปดูกันดีกว่าว่าอีกสี่นาทีซีรีส์จะมาแล้วเนาะ
ไปดูกันฝากด้วยนะคะ
ได้ขอบคุณคุณออนมากครับฝากทุกคนด้วยนะครับ เจอกัน
ได้ค่ะ เจอกัน
บ๊ายบายจ้ะ
ตัวแทนหมู่บ้าน
สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคนครับ เจอกันครับ เย้